วัตถุดิบก็มีปลาหมอเทศนะครับ แค่นี้นะครับ พอได้ปลาหมอเทศปลามาเนี่ยนะครับผมก็ตัดขี้ตัดหางออกเลยนะครับ เพราะว่า มันจะไอ้นี่กินแล้วมันจะไม่ติดคอครับ บ้างปลาทั้งสองด้านนะครับ พอดีว่าผมเพิ่งไอ้นี่ครับคีบหางแล้วก็ตัดนี่เสร็จแล้วครับ แล้วก็วิธีการบั้งนะครับ บั้งให้สวยงามเลยนะครับ บั้งทั้งสองด้านเลยนะครับ เสร็จแล้วก็ล้างให้สะอาดนะครับ ไม่ชอบสกปรกก็ล้างให้สะอาดเลยนะครับ นี่ครับล้างข้างในด้วยนะครับ ล้างทั้งสองข้างเลยนะครับ ข้างในข้างนอกล้างเลยนะครับ ไม่ล้างไม่ได้นะครับ ถ้าใคร กินปลาแล้วไม่ล้างก็ไม่อร่อยครับ ใครอยากกินอร่อยอร่อยต้องล้างครับ ประมาณครึ่งหนึ่งช้อนชาเลยนะครับ แล้วก็ใส่น้ำตาลนิดหน่อยนะครับ นี่ครับก็จะทำให้อร่อยมากขึ้นนะครับ แล้วก็ใช้ แล้วก็ล้างมือให้สะอาดก่อนแล้วก็เอา ที่คีบนะครับคีบให้คนให้เข้ากันเลยนะครับ ระวังระวังนะครับคนช้าๆครับคนช้าๆไม่ต้องรีบ นะครับ เราทำหมักปลาเสร็จแล้วแล้วก็เอาไปตากแดดประมาณครึ่งวันนะครับตากให้แห้งเลยนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้มาชมผลงานกันดีกว่าครับ พอทีเราหมักปลาเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็เอามาตากแดดนะครับ ตากแดดประมาณครึ่งวันเลยนะครับ เพราะว่า เอ่อการการผลิตภัณฑ์ถนอมอาหารแห้งก็จะทำให้อร่อยขึ้นนะครับ แล้วก็ใส่ไปทางเดียวกันเลยนะครับ นี่ครับสวยงามไหมครับ แล้วก็ตากตรงนี้เลยนะครับ เอาพลาสติกมาคลุมเพื่อป้องกันแมลงป้องกันฝุ่นป้องกันอะไรอย่างงู้นอย่างนี้นะครับ แล้วก็เอากิ๊บมาหนีบเลยนะครับ ใส่พลาสติกแล้วก็หนีบนะครับ เพื่อทำให้สวยงามมากกว่าเดิมนะครับ จากเราที่เอาปลาหมอเทศแดดเดียวไปตากนะครับ แล้วก็ มันจะแห้งนะครับ ดูดิครับ สวยไหมครับ เป็นเอ่อปลาเอ่ออันนี้จะเป็นปลาหมอเทศแดดเดียวนะครับ ที่แห้งแล้วเสร็จนะครับ แล้วก็จะมาทำวิธีการถนอมอาหารให้มันแห้งเลยนะครับ พร้อมทอดรับประทานได้เลยครับ กินให้อร่อยเลยนะครับ กินเยอะๆเลยนะครับ อันนี้ก็คือปลาทอดภาพที่ปรากฏนี้เลยนะครับ อันนี้ก็คือวิธีการเอาปลาหมอเทศแดดเดียวไปทอดเลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ปลาหมอเทศแดดเดียว ทอดเสร็จไปแล้วนะครับพร้อมรับประทานเลยนะครับ